ไม่ว่าจะไม่อัดคลิปแล้วไม่อัดคลิปดีกว่าวะจงไว้เดี๋ยววันหน้าค่อยมาตัดต่อ
แม่ค้า หน้านวลเคยนั่งเรือด่วนสายบ้านแฟน ยายหลบ
เมื่อกี้แม่งเลี้ยงผีอย่างหาโอ้ย ห้องไฟแน่นอนไว้กูตายแน่นอนห้องไฟอะ <laughs> โอ้วะ ใครวะเอ้ามุมอร่อยแล้วมึง double kill อ่ะ <laughs> double kill อ่ะชมพูเขียวเข้ม ไลแมนอาจจะเป็น
ใช่ผมก็คิดแบบพี่แม็กเลย
และอีกคนหนึ่งพี่กำลังเดี๋ยวเพราะว่าห้องไฟศพสีเหลืองอยู่ห้องไฟข้างบน แล้วสีชมพูเนี่ยเพิ่งอยู่กับไลแมนทำท่าเหมือนจะอัพโหลดประตูห้องที่จะมาไอห้อง cafeteria น่ะปิด
เลยถ้าจะฆ่านี่โคตรง่าย
ชิปหายกูโหวตผิดหรือเปล่าเนี่ยแทนนี่ <laughs> แสดงว่าแทนนี่เนี่ยปิดประตูฆ่าสีชมพูแทนนี่ปิดประตูฆ่าสีเหลืองใช่ไหมแทนนี่ปิดประตูฆ่าสีเหลือง
หูสุนาหงันว่ะ
เขาโดด
นี่มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนนี่หว่า
อีกแล้วที่ไหนอะ
เรารีกูดา
น่าสงสัยมาก
ไหนอะตรงไหนโอ้มีกูดาวไม่เจอศพ
ว่าเรากดตุ๊กตาอยู่แล้ว
เฮ้ยเร็วมาก
ชมพูเราเดินมาเราสวนใครนะไอห้องจิ้วๆอ่ะแสดงว่าส้มชมพูเขียวเนี่ยไม่ใช่
เหลืองรูดบัตรอยู่
ผมว่าพี่แม็ก
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
พี่แม็กอีกแล้ว
ไม่ต้องพูดอย่ามาพูด
พี่แม็กซ่อนมีดไว้ในหมวก
งั้นฝากด้วย คุณสีเหลือง
ไม่ใช่เรา เรายังดูแอดมินอยู่เลย
เราอยู่ห้องไฟ
เราเห็นเราดูแอดมินมีที่ห้องไฟสองคนอ๋อใครบอกให้หัวร้อน
น่ากลัว
เสียใจ
พี่แม็กกับเป็นแน่นอนเอ้า
ทำไมอ่ะ เป็นเราอ่ะ
เพราะว่าเราสามคนเชื่อใจกัน
เราเฉย
ก็นายปิดเองอ่ะหรือไม่ก็พี่แม็กปิด ผมอีกแล้วเลย
เดี๋ยวผมไม่ได้ปิดไฟ
เย้เชื่อ คำพูดเรามันดูแบบ
งานคุณภาพว่ะ
โอ้ย ไลแมนโทษทีพอดีเป้าหมายผิดไปหน่อยไลแมน
แทนนี่ไม่รักเราเหรอ ไม่รักเราไม่น่ารักกับแทนนี่ แง่
ไลแมนโทษทีผมกดผิด <laughs> ขอโทษ
ห้องเดิมปะ
โอเค
แต่ฆาตกร
เฮ้ยเอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ
นี่เป็น5ตาแล้วตาต่อไปหมดนี้เลย
แบบว่าเราแบบพยายามโซฟิกอย่างนะแทนนี่คิวกูดาวอีก6 วิ
ที่รีเกมกันเหรอ
เอามา
EMS ไงเป็น
เดี๋ยว
คือฆ่าคนแล้วมากดปุ่ม
ผมวิ่งขึ้นมาจาก
EMS ไปไหนครั้งแรกไม่มี EMS อยู่ในห้องแอดมิน
ใครจะมา
เจอศพสีส้มตรงทางออกจากประตูทางออกจากห้องคาเฟ่ในห้องไฟใครอยู่ในห้องไฟบ้าง
ผมเพิ่งออกมาจากแทนนี่ทำ quest มา2อันแทนนี่โหวตใครอีกแล้ว
ใครอยู่ในห้องไฟบ้างใครอยู่ในห้องเดินไปด้วยกันเลยเหรอ
ใช่
อยู่ห้อง
มีคนโดดท่อจากห้องไฟไปห้อง med bay
ไม่มีนะไม่มีใครโดดไปห้องไฟไป med bay เพราะเราอยู่ med bay ถ้าเราจะฆ่าสีส้มเราฆ่านานแล้ว
อ้าวก็ช่วยไม่ได้ด้วย
เป็นบาปนะ โหวตเอโยเป็นบาปนะ ฆ่าคนนะ
ไอ้ต้นแก้ม เอาดิ เอาดิ <laughs> หลบล่าง มุมอร่อยเอาดิมุมอร่อยเออ ไม่ไปแก้เลยอ่ะอดใจไม่ไหวอะดิเออ ไม่มีเว้ย ไปห้องไฟห้องไฟ ต้องมีคนตายเว้ยมันต้องมีคนตายมา ผม report มา <laughs> ทุกคน
เรารู้แล้วเนาะ
เรารู้แล้วเนาะ
โอเคเรารู้แล้ว โอเค โอเคโอเค
โอเคโอเคเขาอยู่กัน3คน เขาอยู่กัน3
ไม่จริงๆอะสีชมพูอยู่ด้วย
ใช่สีชมพูก็เสียสละ
เราอยู่มุมอร่อยกัน4คน
คือปกติเขาจะเป็นคน
ไม่แล้วไลน์แมนตายฟรีเหรอ
แต่นี่เขาไม่ยอมกดอ่ะ
ใช่
อะไรมายากลเหรอ ไม่มี โอเค
ตรงเลยสีชมพูตอนที่เดิน
สีชมพูอยู่ข้างในห้องนั้นอยู่แล้ว
คุณคิวเมื่อกี้เลยเหรอ
เดี๋ยวขอคนเจอศพหน่อย
ไม่ก็สีเขียวกับสีน้ำเงินไงเดินด้วยกัน
น้ำเงินอีกแล้วเหรอเดี๋ยวอันนี้หลักฐานชัดเจนขอโบยสีชมพู
แป๊บนะพอดีเราที่บอกว่าเห็นสีอันนี้คือเราเดินออกไปที่จะไปกดไอ้ที่เป็นตืดตืดอ่ะแล้วเราไม่เห็นศพแล้วเราเพิ่งเห็นศพพอดีเรากำลังจะย้อนกลับไปกดแล้วเธอกดก่อนสีม่วงสีม่วงพูดเพราะเราเดินมาจากข้างล่างเราเดินจากซ้ายแล้วเดินลงข้างล่างแต่ศพมันอยู่ตรงกลางถูกไหมศพที่เราเห็นแล้วศพอยู่ตรงกลางตรงกลาง storage ใช่
คือเนี่ยวิ่งหาศพ
ใช่ใช่เพราะว่าที่เราเห็นศพก็คือเราเห็นแป๊บหนึ่งเพราะเราเดินจากข้างล่างข้างห้อง storage อะค่ะแต่ศพมันอยู่ตรงเกือบบนถูกไหมแล้วเราลงมาเพื่อจะไปกดไอ้ตืดตืดแล้วทีเนี้ยเราหันไปเห็นศพพอดีเรากำลังจะวนกลับแล้วเธอกดก่อน 100%เพราะเราลงมาจากด้านล่างเราเดินจากด้านล่างเราทิ้งขยะเราทิ้งขยะอะไรล่ะเราทิ้งขยะอยู่
มันรอดไม่
อ้าวไม่ได้กดเลยอ่ะ
สีชมพู ไม่ได้เป็น เซ็ง
เลี้ยงผีอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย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  ผมว่าสีม่วงเป็นเราพลาดสีม่วง
เลี้ยงผีอีกแล้ว
สงสัยสีม่วงแต่แรกแล้ว
เออ
เขาไม่ได้ทิ้งขยะ
ไม่
เราฆ่าคนเดียวเองนะ
หน้าคีบ้างโอเคเจอกันครับผม อย่านะ นี่นะ โอเคนะ นั่นแหละครับ
แป๊บนะสีเหลืองทำไรอ่ะ
เราจะมาเดินว่ามีเราเห็นแล้วว่ามีศพอยู่ตรงทางเดินนั้นแล้วเราก็เลยวิ่งขึ้นมาดูเหมือนเดิมว่ามีใครอยู่ใกล้หรือเปล่ามีเธอดูกล้องอยู่
สีเหลืองทำไร
ถ้าเกิดเธอดูกล้องนั้นแล้วเธอต้องเห็นว่ามีใครเดินอยู่แถวนั้นเพราะว่าเธอดูกล้อง
เราดูปิดเพราะว่าเราระแวงแต่เราเหมือนเราวิ่งจะออกจากห้องทำไมสีเหลืองตามเราแบบนั้นนะตามติดแบบจะแทงอ่ะ
เราไม่ได้จะแทงถ้าเกิดเราเพิ่งฆ่ามาเราแทงเธอได้ไงครูดาวมันไม่ทันอยู่แล้ว เขาก็โดน auto eject ทุกรอบอยู่แล้ว ได้เลย
โอเค
ไม่เต้
จบฆาตกรขอบคุณครับมาไป เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวใครคีย์ห้องเนาะแล้วก็เปลี่ยนด่าน ชิบหาย
เดี๋ยวนี้ไม่นะ
เอ๊ะเหลืองเรากอดโทษ
เฮ้ย ไฟดับชิบหายไฟดับเดี๋ยวก่อน โอเค นะโอเค
เกิดการเลี้ยงผีแล้ว สีเขียว
เฮ้ยใครเป็นอ่ะใครเป็น
ไม่ใช่ เชื่อเราขอเชื่อเราครั้ง เราว่าสีเขียว เชื่อเราสักครั้งขอ
สีเขียวเป็นเหรอ
เชื่อเราสักครั้งไม่นะ เชื่อเราสักครั้ง
เอ้าผมบอกตัวเอง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขียวเป็น ไม่ผมเป็น ไม่นะ
วิ่งไปห้องไฟ เป็นผีแล้ววิ่งไปห้องไฟ แล้วแบบเห็นแล้วพี่แม็กกัน แล้วสีเหลืองก็ไอ้สีม่วงก็เหมือนยืนอึ้งอะ
ไม่เราไม่เห็นเพราะว่าเราทำ quest ไอ้นี่ไงดาวน์โหลดไฟล์ไม่เห็นอะไรเลย
จริงเหรอ
จริงดาวน์โหลดไฟล์ไม่เห็น
เฮ้ย
โอ๊ยอุ้ยขอโทษ
แต่นี่ฆ่าได้ก็ทั้งพี่แม็ก
โอ๊ย